ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ห้าสิบเอ็ด ปีขาดสะบั้นเสรีพิศุทธิ์เดือดประกาศรบทักษิณนะครับก็ต้องบอกว่าเสรีพิศุทธิ์เนี่ยประกาศสะบั้นสัมพันธ์ ห้าสิบเอ็ด ปีทักษิณเนี่ยงัดหลักฐานเขย่าชั้น สิบสี่ เล่นงานนี้มีคนติดคุกรั่นงานนี้มีคนติดคุกก็ต้องบอกว่าสิ่งที่คุณเสรีพิศุทธิ์มาเปิดเพื่อจะเอาผิดกับคนที่กระทำความผิดนะครับเพราะว่าตัวเองก็เคยเป็นผบ.ตร.ที่เรียกว่าบอกว่าซื่อตรงนะครับยุติธรรมนะครับทำตรงไปตรงมาหรือว่าจริงๆแล้วมาเปิดเพื่อต่อรองอะไรหรือเปล่าก็คงจะต้องติดตามในเรื่องนี้ครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าวันนี้ถ้าเปิดแล้วเอาคนที่ทำผิดมาลงโทษผมบอกเลยว่าว่าท่านเป็นนะครับผบ.ตร.นะครับที่เกษียณไปแล้วแต่ก็เรียกว่ายังยึดมั่นหลักการเอาไว้เต็มที่ครับเปิดรอเต็มรูปแบบนะครับเสรีพิศุทธิ์ประกาศสะบั้นสัมพันธ์ ห้าสิบเอ็ด ปีกับทักษิณชินวัตรหลังประกาศถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาลงัดหลักฐานแชทไลน์มัดนัดเคลียร์นะครับถอนฟ้องคดีเศรษฐายันเดินทางไปพบที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจสองครั้งจริงพร้อมให้ข้อมูลปปช.เอาผิดขบวนการอุ้มแมว ยังอุบมีไม้เด็ดต่อรั่นเตรียมเปิดข้อมูลเป็นสเต็ปนะครับขอรอติดตามรับรองติดคุกทั้งหมดโวมากันขนาดนี้รบกันท่าเดียวนะฟันฉับอุ้งอิงอายุสั้นฝยุกเศรษฐาจะตายด้วยพ่อตัวเอง ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองห้าเจ็ด ที่พรรคเสรีรวมไทยย่านบางขุนนนท์กทมพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์เตมียเวทอดีตสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยเสรีรวมไทย ได้แถลงจุดยืนของนะครับพรรคเสรีรวมไทยโดยประกาศถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยตามมติกรรมการบริหารพรรค เจ็ดต่อสี่ เสียงเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมพร้อมแจ้งนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยผ่านนายสรวงศ์เทียนทองสสสระแก้วในฐานะเลขาธิการพรรคเพื่อไทยว่าขอถอนตัวและจะเป็นอิสระต้องทำหน้าที่ฝ่ายค้านตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ในการแถลงข่าวครั้งนี้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์ยังประกาศตัดความสัมพันธ์กับนายทักษิณชินวัตรหลังคบกันมา ห้าสิบเอ็ด ปีโดยระบุว่าสมัยที่ตนเป็นผบตรมีความสนิทสนมกับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและครอบครัวช่วงที่นายทักษิณอยู่ที่ต่างประเทศ สิบเอ็ด ปีตนเคยไปเยี่ยม ห้า ครั้งช่วงหลังจากการเลือกตั้งปี สองห้าหกสอง ที่ตนเป็นประธานกรรมาธิการปปชสภาผู้แทนราษฎรตอนนั้นพรรคเพื่อไทยมีอะไรขอตนหมดนะครับดังนั้นตนช่วยสสของพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอดและรัฐมนตรีอีกหลายคนเมื่อเลือกตั้งเสร็จตนมีเพียงเสียงเดียวเอาไปเทียบกับพรรคหนึ่งเสียงได้อย่างไรเพราะรู้จักกันมา ห้าสิบเอ็ด ปีเมื่อเขาไม่รู้จักกันแบบนี้จะให้ตนรู้จักหรือถอนตัวดีกว่า เมื่อถามว่านายทักษิณรับปากจะให้ตำแหน่งหรือไม่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์กล่าวว่าพูดกับผมไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งว่าเป็นหนี้บุญคุณผมขอให้ไปคิดดูนะครับคนที่เป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจจะมีรุ่นพี่ที่คอยดูแลนายทักษิณต้องเป็นผู้การผู้บัญชาการทั้งหมดแต่ไม่ได้ตั้งผมเลยนะพูดตลอดเวลาเป็นหนี้ผมเป็นพันครั้งต้องชดใช้แต่พูดแล้วก็เฉยแม้กระทั่งตอนผมที่ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลตำรวจก็พูดว่าต้องตอบแทนแต่ก็เฉยไม่เป็นไรเพราะการจัดตั้งรัฐบาลเป็นเรื่องของนางสาวแพทองธารจะเอาสสหรือไม่เอาสสก็ได้เป็นอำนาจของนายกแต่ลืมตนทุกทีไม่รู้ว่าคิดอย่างไรอาจคิดว่าพรรคเสียงเดียวไปเปรียบเทียบกับพรรคอื่นได้อย่างไรเพราะเข้ามาหวังผลประโยชน์แต่ตนต้องเข้ามาทำงานหลังจากเกิดปัญหาความขัดแย้งระหว่างผมกับนายทักษิณนายทักษิณก็ไม่โทรหาพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้ว่าอะไร ขอยืนยันว่าผมเคยไปเยี่ยมนายทักษิณสองครั้งที่ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจช่วงเดือนนะครับ พฤศจิกายนหกหกและเดือนกุมภาพันธ์หกเจ็ดและมีหลักฐานยืนยันเป็นข้อความสนทนาในแชทไลน์การพูดคุยกันระหว่างตัวแทนของนายทักษิณกับผมเมื่อนัดวันเวลาที่จะให้ผมเข้าไปพบนายทักษิณที่โรงพยาบาลตำรวจครั้งแรกนัดพบกันตอนเดือนนะครับพฤศจิกายนหกหกครั้งที่สองมีการส่งแบบฟอร์มขอให้ถอนฟ้องที่ผมฟ้องนายเศรษฐาทวีสินต่อปปชมาให้ผมลงนามพร้อมกับนัดเวลาอีกครั้งในวันที่สี่กุมภาพันธ์หกเจ็ดเวลา สิบนาฬิกายืนยันว่ามีหลักฐานการไปพบทักษิณจริงส่วนตัวแทนของทักษิณที่เจรจาทางแชทเป็นใครขอยังไม่เปิดเผยรวมถึงอาการของทักษิณที่อยู่ระหว่างชั้นสิบสี่มีอาการเป็นอย่างไรยังไม่ขอพูดขอชี้แจงเป็นสเต็ป ยังไม่อยากปล่อยข้อมูลทั้งหมดว่าคุยอะไรกันบ้างขณะนี้ผมหันหลังให้กับนายทักษิณทั้งหมดแล้วนะครับ ถือว่าหมดเวลาแล้วพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์กล่าวและว่าจะบอกตนจะจับมือกับพรรคพลังประชารัฐเป็นฝ่ายค้านเป็นไปไม่ได้เพราะตนไม่ได้เอาคณะปฏิวัติส่วนจะรอสายตรงจากนายทักษิณติดต่อมาหรือไม่นั้นไม่มีเขาทำลายพรรคพลังประชารัฐพรรคประชาธิปัตย์อย่างเก่งก็ทำให้เสรีรวมไทยสูญพันธุ์แต่เราก็มีแค่หนึ่งเสียงนะครับเมื่อถามว่าตอนนี้มีการต่อรองเก้าอี้รองนายกฝ่ายความมั่นคงจะเอาหรือไม่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์กล่าวว่าไปก็โง่สิเดินมาขนาดนี้มันก็รบกันท่าเดียวแน่นอนว่าขอตัดสัมพันธ์นายทักษิณคบกันมาห้าสิบเอ็ดปียังได้แค่นี้และคบกันต่อไปทำไมหลังจากนี้ให้รอดูปปชจะเชิญตนไปให้ข้อมูลหรือไม่บอก ขอบอกเลยว่า ต้องติดคุกทั้งหมดตั้งแต่พลพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอธิบดีกรมตำรวจผบ.เรือนจำและแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับที่วันนี้คุณเสรีพิศุทธิ์ออกมาเปิดหน้าชนกับทักษิณครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ